นะครับ 7653 ครับ 7653 หลวงพี่โต้งครับ แต่คิดว่าพี่น้องเอฟซีบางท่านก็สิโชคสิหมานนำหลวงพี่ท่านอยู่เนาะครับ โชคหมานกันหมดอ้อ พี่น้องคอมเมนต์มาแหน่เด้อ ผู้ใดโชคผู้ใดหมานนำหลวงพี่ท่านก็ได้ นะ มื้อนี้มาแต่เช้าครับ มาแต่เช้า มาแต่เช้าพี่น้อง ทีมงานก็กำลังหลั่งไหลมาแล้วครับ เข้าเต็มเต็ม
ถืกหลายบ่หลวงพี่
ตำลาวหลวงพี่โต้ง คนถืกหลายบ่หลวงพี่ โอ้ย
ถืกหลายอีหลีมื้อนั้น ยังกะตึงตังตึงตัง
โอ้ย ตัวเล็กที่โทรศัพท์นี้วะ
ว้าย
ว้าย เสียดายเงินเด้
โอ้ย ว่าเที่ยงคืนก็บ่ได้นอนเนาะ
โอ้ย
ทั้งยามคืนหมดคืน
แดงจึ่งคืนก็บ่เอาเป็น 76 ไปเอา 67 วัน
เอามันก็กลับหัวนั่นเด้
ถล่มทลายเนาะ
ตัวเดียวกัน
ก็ตัวเดียวกันเนาะ
ตัวหลวงพี่บ่มักนี่ ออกแล้วเห็นบ่
76 มันบ่ออกติหลวงพี่
บ่มัก บ่มัก บ่ออก บ่มัก
เจ้
บ่มัก บ่มักอยู่บ่หลวงพี่
เอาสดแล้วเด้อพี่น้อง สดแล้ว เบิ่งไอ้บรรดา เบิ่งบรรดาแอดมินทั้งหลายครับ กำลังไหลมาวัดหลวงพี่โต้งแล้วพุ่นน่ะ ย่างบึนบ้านบึนบ้าน อินย่านตั้งกล้องบ่ทัน ตั้งกล้องแทบสิบ่ทันพี่น้องเบิ่ง ย่างรวยๆ อยู่ มีแต่แอดมินทั้งนั้น มา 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 ผู้ใดมาก่อน ผู้ใดเข้ามาแล้วให้ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อครับ แชร์ไปเยอะๆ แฮงแชร์หลายแฮงโชคดีครับ เดี๋ยวก็เข้ามาแล้วก็รอหลวงพี่เพิ่นจักพักหนึ่งเนาะครับ รอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่ง พี่น้องกำลังมาครับ รอทีมงานกำลังมา
ต้นไม้หลายแฮงแดดวันนี้แม่
จนหูฮ้อนว่าซั่นหลวงพี่ว่าพี่ อันญาติโยมโทรมาหา
ปิดโทรศัพท์หนีนี่จาก
จนให้ปิดโทรศัพท์ว่าซั่น โอ้ย แสดงว่าพี่น้องโชคหมานนำหลวงพี่หลายอยู่ เอาเทิงบนเทิงล่างเนาะ
เนี่ย
หลวงพี่ว่ามื้อนี้คันผู้ใดบ่เอานำหลวงพี่เสียใจอยู่ว่าซั่น
มันหลุดแล้ววันจันทร์
งวดที่แล้วเข้าบนเข้าล่างค่ะ
เอาแล้วบ่
นะ รอทีมงานจักหน่อยก่อนหลวงพี่
พอดีละสูบยา
สูบยา นิมนต์สูบยาก่อนก็ได้ครับ เพิ่นเฮ็ดหยังกัน บางคนก็หันหน้ามาพี่ บางคนก็หันหลังให้ครับ เบิ่งกัน
สวัสดีค่ะ เบิ่งกันย่างกันติ
เบิ่งกันย่างกัน เอาพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
ครับ
ช่วงนี้กำลังรอหลวงพี่อยู่จ้า
อันนี้เป็นแม่น้อย แม่น้อยขุนอุดมนะครับ
จ้า แม่น้อยขุนอุดม แม่น้อยชาแนล แม่น้อย 199 ค่ะ ติดตามเด้อค่ะ
โอ้ คือหลายช่องโพดเนาะ
บ่ แม่ เป็นแม่ใหญ่เด้อบัด
<laughs>
ยังแม่น้อย
ที่มันเป็นแม่ใหญ่
เป็นแม่ใหญ่บ่
แม่
ได้หมด ได้หมด
แม่นหันกล้องใส่หลวงพี่ได้คือสิจังเนาะเฮาเนาะ ได้ยินแต่เสียงพี่น้อง
มื้อนี้กินหยังมื้อนี้
เอาบุฟเฟ่ต์มื้อนี้
มื้อนี้เอาบุฟเฟ่ต์ โอ้ รอเลยเด้อพี่น้อง บุฟเฟ่ต์แสดงว่าสามโตเขา
เนื้อย่าง เนื้อย่างกินนู้แล้ว
เพิ่นว่า
มาละที่บ้าน
เนื้อย่างมันนึงบ่พอซั่นได้จกใส่ซั่น
สามโตเลยค่ะ งวดที่แล้วนะคะ เข้าบนเข้าล่างค่ะ วัน
บัดนี้ให้เอาหยังก็หลวงพี่
บุฟเฟ่ต์ บุฟเฟ่ต์
มื้อนี้แม่นบ่
แม่น
โอ้ย มื้อวานนี้เนื้อย่าง
แม่น
มื้อนี้บุฟเฟ่ต์ มื้อนี้สิแตกสามโตนบ่
แม่น
บ่แน่
นั่งจ้า
เอาแล้วบ่
บ่ถามเพิ่น
ให้นั่นนะ
ถามเพิ่นบ่
บ่ทันแล้ว
เราบ่ทันแล้ว
บ่ หมู่ปอยห้าบ่มานำ
เดี๋ยวรอก่อนนี้นะบอก
เออ ถ่าก่อน
บ่ต้อง
เออ นั่งคุยกันไปซะก่อน
รอเพิ่นบ่ได้ดอก เฮาไปเลยเด้
ฝันดีอีกบ่
รอเพิ่นสิมา เฮาก็เอาโลด
บนแตกล่างอีกบ่จ้ะ
ยังได้เสี่ยง ไอ้
เพิ่นก็สิมาเรื่อยๆ
แต่ว่าเล่า เล่า
เอา
ใจอยู่เล่า
เอา คือเข้าไปพุ่นบัดนี้
แล้วนั่งนี่เด้
เอา พูดนะ นั่งเศร้าเมียซื่อ
ๆ
สูบยาเลย
ให้เราสูบยาก่อนแป๊บนึง แป๊บนึง
ไล่สวนแล้วเด้อ ย่างมาไกลๆเด้อนี่ เพิ่นนี่
ตัด นั่นนี่ ตัดไม้มาแต่แล้ว ตัดไม้มันหนาว
เอา
นั่งอยู่ไสไปหาอยู่หั่น
ครับ
เป็นจังซี่ล่ะพี่น้อง บรรยากาศ เบิ่งบรรยากาศพวกแอดมินทั้งหลายแหละครับ
ทั้งหลาย ทั้งหลายซื่อๆ แหละมีเหลือ
ทั้งหลายแหละมันเป็นจังซี่ล่ะ ย่างกันรวยรวยจังซี่ล่ะครับ
มันหนาวเนาะ
นี่อากาศหนาว
เขียน เขียนเอา ลูกจะบอก
ที่หนองหานพิบูลรักษ์นี่แค่ 11 องศาจ้ะพี่น้อง
อยากได้ลายมือหลวงพี่แหม่
975
เดี๋ยวฟังไปพี่ มาฟังทั้งพี่
93
หลวงพี่นั่งหม่องเดียวรถนะ หม่องกันเดียว
ครับ
นั่งรถ
นั่งพี่หลวงพี่ นิมนต์ทั้งพี่เลยมัน
นั่งละ
นั่นเห็นหน้าบ่บัดนี้
<laughs>
เราเว้าเลขเด้
คันเราเว้าก็ยุ่มมาโลด
ใจเย็นๆ น้องแดง
โอ้ย กันเอง ผมว่าได้เฝ้า
ใจเย็น
ได้แน่นอน
จังได้ก็ได้ว่าซั่น
บ่แน่ได้มื้อนี้ได้
อ่ะ หยับมา
เลขใหญ่มันมาได้เลขลาวมื้อคืน
เลขใหญ่กับเลขลาวตัวเดียวกันบ่หลวงพี่
แม่น
นั่งแท่นหม่องหลวงพี่นี่แหละมันค่อยสิเฮง แม่น
บอกเพิ่นเบิ่งในไลฟ์สดหลวงพี่ มันสิบ่ได้เฮ็ดหยัง
ไปซื้อใหม่มาแล้วเด้อปากกานี่
บ่
สีแดง เอามานี่สีแดง
หอยห้ามาน้ำกลนบ่
ใครเข้ามา
แม่น เพิ่นสิมาน้ำกลน
แชร์ด้วยนะครับ
มีปากกาแดงบ่
บ่แดงนี่มื้อนี่
ซื้อสิน โอ้
สีแหล่
ปากกาแดงมานำซื้อสิน
สีแหล่อากาศเลยมื้อ
คุยกันไปก่อน เดี๋ยวสิจบแล้ว
ใจเย็น ใจเย็น เอา นมัสการครับหลวงพี่
เอาเจริญพรเด้อ โยมพ่อ โยมแม่
ให้เพิ่นนั่นก่อน
โอ้ เขาคักเขาแน่เนาะ มื้อวันพุธวันหนึ่ง เขาบนเขาล่าง เขาตัวเน้นอีก ส่วนมื้อนี้แนวทางก็ได้มาแล้วล่ะ ตั้งแต่เช้า แนวทางก็ได้ มีสามตัว สองตัวคือเก่า
นั่งขอเขาบ่ครับ
แม่น มันจะเด็กนั่งขอเอา
ลอยมาคือเก่าบ่ครับหลวงพี่
แม่น
สีใดครับมื้อนี้
สีแหล่
สีแหล่อีกแล้ว
เลขนั่งมีแต่สีแหล่
แต่สีแหล่
โอ้ มันว่าเป็นสีแดงบ่หลวงพี่
มื้อนั้นไปโบสถ์น่ะก็เห็นสีแดงมื้อนั้น สีแดง 97 67 มันก็ตัวเดียวกันเนาะ
ครับ
โอ้ แต่แม่นเพิ่นให้คัก
เพิ่นหมุนมาให้จ้อย
ให้เห็นคัก
มื้อ
นิมิตออกมาให้เห็นคักโพดเนาะ
แม่น เห็นด้วยตาเห็นด้วยตาเนื้อเนาะมื้อนั้น
บ่ครับ
อันนี้เป็นเลขนั่งขอมื้อเช้า นี่
มาไวบ่ครับหลวงพี่
ถามว่าไวบ่ บ่เกินครึ่งชั่วโมง เพราะว่าทั้งหนาวนำแน่ล่ะ ผู้เพิ่นสิหนาวล่ะติ หนาวอีหลีมื้อเช้านี่
เพิ่นมาอยู่โดนบ่ครับหลวงพี่
บ่ ตัวเลขบ่โดน มาบ่โดน
ผู้หนาว
แม่น มื้อนี้วันที่ 9 เนาะ
ที่ 9 มั่นใจอยู่แม่นบ่ครับ
มันมื้อนี้ เพราะว่าอาทิตย์หนึ่งมันจะเข้าอยู่สองมื้อ
อาทิตย์หนึ่งเข้าสองมื้อ
แม่น มื้อนี้ มื้อวานกับมื้อนี้ ลูกมั่นใจอยู่มื้อนี้ก็ได้
มื้อนี้ก็มั่นใจคักติหลวงพี่
แม่น
สิเป็นเศรษฐีอยู่แม่นบ่ครับมื้อนี้
เป็น แต่ผู้มีทุน
มื้อนี้หลวงพี่เสียไผเนาะเป็นเศรษฐี
เอา มันขึ้นอยู่กับดวงเด้อ
มื้อนั้นให้โชคได้บ่
โยมพ่อโยมแม่ มันขึ้นอยู่กับดวงเด้อ แนวหมู่นี้ ให้เพิ่นได้หลายคือเพิ่นได้หลาย อย่าจะไปอยากได้คือเพิ่น ดวงเจ้าของบ่มี เฮาก็ซื้อตาม
ดวงไผดวงมัน
ตัวสีแหล่
แม่น แหล่คือจั่งปากกา
พี่น้องอยู่ทางบ้านรู้จักสีแหล่บ่ครับ
สีข้ามบ่
สีแหล่ สีแหล่แม่ เป็นแม่สีที่แปด
สีแหล่นกกระเต็น
แม่น 9 3
มีตัวใดแน่ครับมื้อนี้
สามตัว 975 กับ 93
เอ้า มันบ่ไปไสบ่ครับหลวงพี่ อยู่นี่บ่
มันอยู่นี่ล่ะ 67บ่เอาเด้อมื้อนี้
เอาไปยังคือบ่เอามันออกแล้ว
มันออกแล้ว
อีกแล้ว
ออกอีกได้อยู่
ออกแล้วก็ออก
เขียนลงรอดครับหลวงพี่
บ่
ออกอีกได้คือเก่า
เอาออกอีกก็ออกเอา
67นี่มื้อนั้นก็คุ้มเขียน
นี่ตัวสุดท้ายหมู่พุ่นติ
อย่าหักพิงเด้อหลวงพี่
5 7 5 6 5เนาะบัด
65
65 63
63บ่เอา
นั่นใบมันออกว่ะ
ไว้มันออก
เอาเสียโลดว่าบ่ออก63
เสียเถอะนาบ่
เสียหลวงพี่
สามไม่ออกแน่นอน
ถ้าออกออก93เนี่ย
93ตัวนี้นะ
เอาก็ฟังเอาเด้อ63ก็มี แต่หลวงพี่บ่เขียนลงพี่น้อง
เน้น93กับ75จ้ะ
เน้น93กับ75
63บ่ออก
แม่น
ฟังดีๆได้อพี่น้อง63บ่ออก
บ่ออกบ่ออก63มันออกดูแล้ว
ฟังเอา FC ฟังเอา
ออกดูแล้วมันบ่ออกดอกติ
FC เพิ่นก็สิเอาน้ำเบิดทุกตัวคือเก่า
ตัวมักตัวชอบของหลวงพี่ตัวใดครับ
93กับ75เออ
มักหลายๆตัวใดก็หลวงพี่
มักหลายๆคือ93กับ75
เท่านี้
แม่นส่วนที่เหลือนั่นให้ร่องไว้เออ
มีตัวใดเนี่ยก็หลวงพี่
ดูได้เนี่ยล่ะนี่สามตัว975กับ93ตัดเลนก็มี97 95 75 67 65เน้นหนัก 93 75
ว่า
มั่นใจบ่หลวงพี่
มันเมื่อนี่
จักเปอร์เซ็นต์จ้า
เอาว่า100%ก็ได้ เพราะว่าสถิติที่มันอันนั้นมันสิเข้าสองมืออีกมือหนึ่งมันจะขึ้นแต้มลงแต้ม
ค่ะ
แต่มันเข้าวันพุธแล้วองค์หนึ่งเข้าบนเข้าล่างวันศุกร์ก็คิดว่าจะเข้า
เอาตั้งใจง่ายๆเขียนหลวงพี่จังมันจังสิออก
จังตัวใหญ่ติ
มื้อนี้วันศุกร์เนาะค่ะ
แม่นอย่าเบิ่งซื่อๆเด้อ
เบิ่งซื่อๆบ่ได้เงินเนาะพี่เนาะ
แม่น
สามตัวมี
แม่นี่จังได๋บ่ได้
97 93เห็นหนัก 93 75 วิ่งรูด 9วานมีเก่าบนเก่าล่างเอานักๆมือ
นักหนักเอานักหนักเลย
เอาหนักหนัก
แม่น
เอาหนักหนัก
975 93
50 บาทโดดเนาะ
นี่ตัวไหนนะครับ เอาหนัก
พันคูณพัน
975 กับ 93 ตัวเน้น
ๆหนัก
หลายคือบ่เปิด
หลวงพี่เพิ่นบ่ได้ลงให้เด้อ 3663 กลับเอา
บ่เอาอีหลีบ่ครับหลวงพี่ 63
บ่ออก
<laughs> บ่ออก เสียรถหน้าติ
บ่ออกแท้แน่นอน
อีหลีบ่ครับหลวงพี่
บ่ออก 63
กลับเอาเบิดทุกตัวโลด
เฮ็ดจังได๋ก็บ่ออก
นิมนต์ให้เขียนให้เนี่ย
เอาเขียนก็เขียนไว้แล้วบ่มักเนาะ
เออ
บอกว่าบ่มักว่าซั่น เอา
63 บ่มักเลยพี่น้อง ไปเขียนไว้ให้ซื่อ
บ่มัก
ตัวนี้ละ
63 หลวงพี่เพิ่นบ่ชอบ
ๆ มื้อนั้นก็ 67 นั่นล่ะ คุ้มเขียนนั่นน่ะ
เอาสิมาให้ดีบ่ 63
บ่มาก็บ่เป็นหยังจ้ะ กันไว้
แต่ว่ากันให้เพิ่น เพิ่นปฏิว่า คือบ่เห็น
อย่าลืมว่า 9 กับ 6 ตัวเดียวกันเด้อ เลขสามตัว
975 ก็เป็น 675 เด้อพี่น้อง
แม่น ตรงกับเลขไทยเลย
เป็นได้
ข้างบน ตรงกับเลขไทยเลยสามตัว เลขไทยที่ปล่อยไป บ่แน่ 97 มันอาจจะมามื้อนี้ก็ได้ มื้อนั้นมันออก 67
จ้ะ
มัก 67 แฮงมื้อนั้น
ครับพี่น้อง FC ข้ามโค้งหลวงพี่โต้งนะครับ มามาแล้ว
ก็ตัวเลขอีกจักรอบนะจ๊ะ
ที่เฮารอคอย
สามตัว สามตัว 975 กับ 93 ตัดออกมา 97 95 75 67 65 93 63 เน้นหนัก 93 75 วิ่งรูด 9
สายวิ่ง 9 บ่ครับ
แม่น เพราะว่ามันมี 9 บน 9 ล่าง
ตำลาวหลวงพี่โต้งจ้า
ก็สิมา 9 9 ก็ได้ 6 ก็ได้ เพราะว่า แต่ว่ามา 9 หลายกว่า
แนวทางตำลาวหลวงพี่โต้ง 9 มกราคม 69 ค่ะพี่น้อง
เก้านี่มักแฮงบ่มื้อนี้
แม่น เก้าบาไว้ก็บ่อยู่มื้อนี้
โอ้ย
บาไว้ก็บ่ฟัง
ว่าซั่น
แม่น
บาฟ้าไว้ก็บ่อยู่ตัวนี้
หมุนควักๆ มาแล้วเก้ามื้อนี้
โอ้ย
เพราะว่ามันมีเก้าบนเก้าล่างก็สิว่า ก็สิมักแฮง
บุปลาโคกๆ มาติหลวงพี่
แม่น
เก้าบนเก้าล่าง ตัวมักตัวชอบคือ 93 กับ 75
แม่น
วิ่งหยังก่อครับหลวงพี่มื้อนี้
วิ่ง 9 วิ่ง 9 รูด 9 เออ
บ่เป็นตะเบิ้ลตะตองบ่ครับ
ไป
บ่แน่
แต่ว่าบ่เบิ้ลหลายมื้อนี้เนาะ
แม่น บ่แน่ แต่ขอได้ว่ามันบ่มีเบิ้ล
ถ้าเบิ้ลนี่คิดว่ามันสิมาตัวใดครับหลวงพี่
ถ้ามันจะมาเบิ้ลมา 99 อยู่
9966 เนาะลูกหลวงพี่เนาะ
แม่น 99 โลดอยู่ ถ้ามาเบิ้ล
พี่น้อง
เก้าหยังหลวงพี่
จับคู่ตัวใดครับ
จับคู่ก็มี9 3ตัว975 93 2ตัว97 95 75 67 65 63 93เน้นหนักก็คือ93 75
ตัววงกลมเนาะครับ
ตัวพวดตัวเน้น
มักตัวใดเอาคลิปลองผิดตัว
97ตัวชอบ
ตลอดที่แล้ว
แคปหน้าจอครับ
แม่น
FC
ก็มักคือเก่า
ตามโค้งหลวงพี่โต้ง
มักคือเก่า
79ไม่ตกลงเลย
หลวงพี่มั่นใจบ่ครับมื้อนี้
มันถามว่ามั่นใจว่ามื้อนี้มันมั่นใจ
มั่นใจนะครับ
แม่นบ่สองกับสามเหรอมื้อนี้
มื้อนี้
แม่น
บ่สองกับสาม
แม่น
หมายความว่าจังไดหมายความ
บ่สองตัวกับสามตัว
ฟังเอาเด้อ FC
บ่แม่นบอกสองสามเด้อ
มั่นใจเป็นล้านบ่หลวงพี่
แม่น
มั่นใจ
ตัวใดมั่นใจที่สุดครับหลวงพี่
ที่มักมักแห้งๆคือ93กับ75ส่วนรองลงมาอีกก็คือ97
โอ้
สามตัวมีตัวใดครับหลวงพี่
975
มีจะคู่จะหางครับ
มีหกถ้าเอาเมื่อทุกตัวก็มีเจ็ดมีเจ็ดคู่
เราเครื่อง63ติ
แม่นแต่ถ้าอยากงบหน่อยทุนหน่อยก็ตัดออกลด63 67
67บ่เอา
บัว
ส่วนที่เอาตัวใดแน่ครับ
เอา93 97 95 75 65
ตัวมักตัวชอบที่สุดคือ
93 75
ตัวที่เป็นเศรษฐีมื้อนี้แม่นบ่ครับ
แม่นส่วน67กับ63นั่นถ้าผู้บ่อยากเอาก็ได้ลูกมั่นใจ100%หมดละว่าบ่มา
มั่นใจ100%ว่าประมาณ63นี่
63กับ67
63กับ67
ถือบังคับให้เขียน
แต่ว่ามันสิมาโยนกันสิมา97เดี๋ยวนี้
อ๋อ
ที่จริงมันน่าจะมาตั้งแต่มือวันพุธพุ่นแล้ว
ครับ
มันแห่งปีนเนาะ
แม่นมันดังโพด97ลงหนึ่ง
อาจสิมาย้อนสอนหลวงพี่เนาะ
มื้อนี้หลวงพี่มั่นใจว่ามาแท้
ให้ปีนเป็น 675เด้อพี่น้องหลวงพี่บอกให้ปีน
แม่น แม่นสามตัวอยากให้เปลี่ยนเป็น675นำเพราะว่ามันตรงกับเลขไทยปล่อยไป
สามตัว
หลวงพี่คือบ่เขียน
สามตัวตัวใดครับหลวงพี่
975
975
แม่น
เอารถ
คันปีนเป็นตัวใดหลวงพี่
5สามตัวน่ะ เพราะว่าลูกย่ำตลอด9กับ6
ตำลาว
ปีนเป็น675เด้อพี่น้อง
แม่น
หลวงพี่โต้ง
675 9
<coughs> ส่วนเบอร์โทรนั่นบ่มีหม่องเขียน
เอาเว้าสู่พี่น้องฟังแหน่
แล้วลูกบอกก็บอกเอาก็ได้
เอาเว้าเลยค่ะ
ส่วนเบอร์โทรนั่นคือ 062 995 8361 เบอร์โทรเด้อเบอร์โทร add ไลน์ ถ้าอยากสอบถามหรืออยากร่วมทำบุญก็ติดต่อมาทางเบอร์ลูกก็ได้ หรือผ่านทางช่อง โยมพ่อแม่เพิ่นมาก็ได้ เออเอามาทุจาก่อน
โอ้ย
ดาราประจำกล้อง
ลบลบแม่
นี่เลขเขาแล้วกันเขาเล่นมากเห็นบ่รอบก่อน
ลบแม่ โอ้ย
เข้าบนเข้าล่างเลย เขามาทุจาน่ะ
คันเพิ่นนี่มาแม่เด้
แม่น
แมน
ทั้งบนทั้งล่างมือนี่สามโตนี่มือนี่
เอาพี่น้องแคปหน้าจอนะครับ
มือนั่นจะมาแบบนี้ละ
แคปหน้าจอ
ตัวไรโชคไส้สิมา สามตัว เว้าให้แน่
เออออกเสียงแน่
975นะครับ975
นั่นแล้ว
แม่น
เขาเป็นซี่ตัว
7653 เลยเนาะ
มือนี่ให้เพิ่นตัวได้ครับพระอาจารย์
พุ่นนี่
975กับ93
คันซี่โตเด้ค่ะ
ซี่ตัวก็ตัดเก้าออกตัวหนึ่ง เออตัดเก้าออกตัวหนึ่งก็คือเอา
เป็นตัวได้ล่ะ
3975
3975
3975
แม่น
4โต975โอ้มือนั่นเขา4โตเนาะเจจุดเนาะ
ขยายมามีอีกตัวนะครับมีอีกตัวครับพระอาจารย์
เลี่ยงตรงเป๊ะเลย
เออ
มีสามตัว975กับ93ตัดออกมาก็มี97 95 75 67 65 63
ตัวเน้นครับ
93 75เออ ซื้อตามกำลังครับ
สูตรเก่านะครับ พี่น้อง
เออเก้า
เอานี้เฮ็ดจังไดกระบูปลา
ลม
จับหน้าจอนะครับ
<laughs> ลมหนาว
ที่แล้ว FC ถือลายบ่คะหลวงพี่ FC โทรมา
โอ้หลายเนี่ยหลาย
รั่วต่างๆเลขเนี่ย
โอ้หลายหลายเหรอโยมแม่เพิ่นถือหลายหลายคัก้
โอ
ถ้าเบิ่งมือบุญเป็นหยัง
สาธุบุญนะพี่น้องเด้อ หลวงพี่แล้วเสียวมาสร้างจ้ะ
สถานที่งานโยมเนี่ยครับหลวงพี่
กุมภา <coughs> 8 กุมภานั่นพ.ศ. 69นั่นเป็นบุญผาป่าเด้อสายบุญสายต่างๆล่ะเพิ่นจะเดินทางมา ร่วมบุญร่วม
วันที่
บุญร่วมไปกับผาป่า
บอกวัดคนนั้นนะครับ
แม่นวัดป่านี่คือวัดป่าทองธรรมนิมิตรจังหวัดอุดรอำเภอพิบูลรักษ์ เด้อ พิบูลรักษ์ถ้าญาติโยม
ปัก
บ้านน้องแฟน
อยากเดินทางมาก็ได้หรืออยาก
ปักหมุดมาโรงเรียนบ้านหนองผักแว่นเนาะ
ปักหมุดได้ป่ะจ้ะ
แม่นอยาก
อ๋อ
เดินทางมาก็ได้ หรือโทรมาก็ได้ สอบถามเส้นทางหรืออยากร่วมทำบุญต่อยอดนำเพิ่นก็ได้
ถ้า FC มาไม่ถูกฝากแอดมินได้ค่ะแอดมินมากันทุกคน
แม่น
หลวงพี่ วันพุธวังหันได้กินหมูกระทะ วันศุกร์นี่จะกินหยังหลวงพี่
บุฟเฟ่ต์
บุฟเฟ่ต์เลยบอก
แม่นมันก็ใหญ่กว่าเก่า
ป๊าด หัวละเลยบอกลูก
แม่น ลิ้นเริ่มพันแล้ว
เอ้ยเนาะ
มันหนาวมันหนาวอากาศเย็น
ศูนย์เถอะเนาะเอาไหม
เนี่ย โอ้
เพื่อสิไปว่าแล้วลูกพี่แม้ว่าสิว่าหลวงพี่แหม
มันก็เลยกดเนาะ
ทำไมได้หลวง
อย่าสิว่าต่อ มันสิเป็นบาป
มันดินมันพันหลวงพี่
ต้องพอ
สายไหมเนาะมัน
หลวงพี่ วันพุธวังหันได้กินเนื้อย่างมันบ่จ้า
ครับ
แล้ววันศุกร์นี่เด้จ้ากินหยังเนาะ
กินบุฟเฟ่
บุฟเฟ่
เด้อบุฟเฟ่ก็ได้แจ่วฮ้อนก็ได้เด้ออากาศหนาวๆสิแจ่วฮ้อนบุฟเฟ่สิแซ่บ
เขาทายดีเนาะ
แม่น
เพียงใดจังสิได้กินล่ะหลวงพี่
ก็ซื้อตามที่บอกได้กินแน่นอน
ซื้อตัวใดจ้า
สามตัว975กับ93ตัดเล่นสองตัว97 95 75 67 65 63เน้นหนักคือ93 75แต่จะเน้นอีกตัวหนึงคือ97เด้อ 97ให้ร่องไว้แมน
ตัวตามเนาะมาตลอดที่แล้ว
ค่ะ สายวิ่งเดะหลวงพี่
วิ่ง9ยังคะนิ่งยัง97ของงวดเมื่อกี้มือวันพุธอยู่เดี๋ยวนี้ ครับ ยามมันมามือนี่
ข้ามโค้งเที่ยวลาววันศุกร์ที่9เนาะค่ะ
หลวงพี่ นิมนต์ให้พรญาติโยมทั้งบ้านน้ำแน่ครับหลวงพี่ถ่ายคลิป
เอา
ครับ
สุดท้ายนี้ตัวเลขนี่ก็เป็นแค่แนวทางเด้อให้พิจารณากันเบิ่ง ส่วนพ่อน่ะลูกอยากให้โยมพ่อโยมแม่ถูกกันทุกคนเด้อบ่ว่า FC แอดมินอยากให้หมดหนี้หมดสิน เหลือกินเหลือใช้ก็เฮ็ดบุญเฮ็ดทานสร้างบุญสร้างบารมีเจ้าของ สุดท้ายนี้ก็ขอให้พรอันประเสริฐจงบังเกิดแก่ครอบครัวของโยมพ่อโยมแม่ FC แอดมินทุกคนเด้อ คิดเงินขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทองขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการด้วยเถิน
สาธุ
สาธ
ครับตามนั้นเด้อพี่น้อง
พี่น้อง FC ทั้งบ้านรับพรน้ำหลวงพีเด้อแล้วก็เอาไป
นะ ตามนี้แหละพี่น้อง FC ครับ
พิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องนี่เป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทาง
พิจารณาเบิ่ง ตัวเลขแนวทาง
ทางช่องทางแอดมินทุกคนจะย้ำเป็นแค่แนวทาง
ครับพี่น้อง FC น่าจะเห็นแล้วเนาะครับตัวเลขแนวทางของหลวงพี่โต้งนะครับชอบก็จัดขัดกับพานเด้อครับตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ
ตามนั้น นะเบิ่งนะครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เขามาให้กำลังใจนะครับ มื้อแรกนี่ก็ให้โชคๆมันๆนำกันครับผู้ใดเห็นคลิปนี้ผู้ใดแชร์คลิปนี้ ถูกหวยมื้อแลงครับ โชคดีมีความสุขกันทุกคนทุกท่านนะครับ
เพิ่นจำเสียงได้เยอะดอก